เนยนิวครีม เรามีของเล่นอะไรมาอีก
สายวิทยาศาสตร์
เหรอ
วิทยาศาสตร์ที่สร้างบ้าน
ไหนมาแกะดูซิ
เรามาแกะที่กัน
ไหนดูซิเนยแกะดูซิเป็นยังไงอ๋อเป็นทรายแบบนี้นี่เอง อืมมันมีอะไรบ้างเอาออกมาดูก่อนเอามาดูก่อนเอาเอาครีมออกมาดู เอามาดูก่อนเดี๋ยวว่ามีอะไรบ้าง ไหนโอ้โหทรายสี่ถุง
เอามาก่อน
อันนี้ซื้อเนี่ยถ้าซื้อแยกเนี่ยพอซื้อมาเนี่ยสามสิบสามสิบสามสิบอ่าแต่ถ้าเป็นชุดเนี้ย ชุดเนี้ยชุดนี้มีเขาเรียกว่าท็อปปิ้งเหรอลูกอ่ามีมีอะไรมั่งเอามาดูดิ
ก่อน
มีอุปกรณ์
น่าจะห่วงตุ๊กตาลม
เป็นห่วง ห่วงเอาไว้ใส่ทราย อ่าแล้วก็มีอุปกรณ์ตักทราย มีพวกเจดีย์มีกำแพงมีสามเหลี่ยม แล้วก็มีกุ้งหอยปูปลาคน แล้วมีตัวสูบตัวนี้ชุดเนี้ยชุดนี้คือหนึ่งร้อยยี่สิบหกบาทนะที่พ่อซื้อมาเนี่ย แต่ถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยไปเดี๋ยวพ่อจะปักตะกร้าให้นะเดี๋ยวจะมาลองเล่นให้ดูนะโอเคไหมเดี๋ยวมาเป่าเป่า เป่าลมให้ก่อนมาเดี๋ยวเป่าลมให้ก่อน ถ่ายด้วยถ่ายด้วยลงเลย ถ่ายได้ด้วย เนี่ยเนี่ยอะไรอะไร อะไร
ตัวปั๊มอันนี้ตัวปั๊มนะคะคนนี่ของตรงนี้
นี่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 ถ่ายที่ไหนกันเนี่ยให้มันสูง
มาดูแป๊ก
ยืนขึ้น
แต่ก็พาไปเลย
เอาเติมน้ำได้แกะเพื่อนดูซิว่ามีอะไรมั่ง
มีปูหอยที่
มีปู มีอะไรมั่งลูกบอกเพื่อนๆเลยลูก
มีไฟ
มีทราย
มาน้ำหอย แต่ข้างในมีตึกปลาหมึกมีปูเนี่ยอันนี้เอาไปไหนเอาไปไฟนี่ด้วย
อืม อืม อ่า
แล้วก็มีปลา
อืม
มีว่ายน้ำมีอะไรไม่รู้ยางมิชลิน
เนาะมียางเพชรลินด้วย
อาหาร
มีกำแพง
ปูมีโลมา
อืม
มีปูมีโล
มีที่ตักด้วยเนาะ
อันนี้
อืมเนยแยกแยกแยกตัวนี้ออกมา อ่า เอาเททรายใส่ตรงนี้เททรายใส่ตรงนี้เออ อ่าช่วยกันช่วยกันครับ
เออเดี๋ยวตรงนี้ก่อน อ่าให้มันแตกเลย แกรวมกันได้ไหม
ให้เพื่อนๆไปซื้อได้นะ
ป้าเอามีดมาใส่อันนี้ได้ไหม
ทรายซื้อแยกนะครับสามสิบบาทถ้าเป็นชุดอย่างนี้แล้วก็มีทรายด้วยก็คือร้อยยี่สิบหกนะครับถูกมาก
มันแพงมากเลยเลย
ๆแพงมากไหมลูกฮะแพงป่ะ
ไปเข้ามาเลย
อ่า เทเพื่อนๆดูสิเป็นยังไง
มันนุ่มมาก
หรอมันนุ่มมากๆเลยเหรอ
ๆมีกลิ่นมันเหมือนละเอียดแต่ก็ไม่ละเอียด
อืม อ่ามันละเอียดหรือไม่ละเอียด ยังไงไม่ละเอียดเป็นยังไงอ่ะ
น้ำมันละเอียด
ไหนลองทำให้เพื่อนดูที่ว่าอันหนึ่งอ่ะ ทำให้ดูอันหนึ่งเดี๋ยวเอาใส่กระบอกแล้วก็ตั้งอันหนึ่งเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูอันหนึ่งเลย อ่านี่ทีมนั่งดีๆทีมอ่า อ่าไหนลองดูนี้มันทำได้ไหมเออใส่ปุ๊บ
ทรายที่ทะเล
เออ
ทรายมันนุ่มมาก
อ่านุ่มมากไหม อ่าลองใส่
ละเอียดจัง
ลองตั้งดูดิตั้งได้ไหม ไหน เอาเคาะเหรออ๋อเดี๋ยวดูดิ
แย่ สอง
งูเป็นเต่าเลยอ่ะ
มันไม่เลอะ
สวยมากเลยอ่ะ ชอบกันไหม อ่าเวลาเล่นเล่นข้างในนะนี่ตั้งนี้ด้วยตั้งนี้ตั้งนี้โชว์อันหนึ่งอ่าโชว์สูงสูง
นี่
โอ้โห สวยจังเลย อ่ะเดี๋ยวเราตั้งตรงนี้โชว์เดี๋ยวตั้งตรงนี้โชว์เลยตั้งนี้โชว์อ่ะใส่เยอะใส่เยอะอ่า ชอบไหม อืมจะได้ไม่ต้องติดจอมือถือ ใช่เปล่า
มาเล่นทราย
มาเล่นทรายดีกว่าอืมเก่งมากเก่งมาก ไหนดูชี้ อ๋อนี่เป็นกำแพง โอ้โห สวยมากเอาของคิมคิมตรงนี้ตรงนี้คิมตรงนี้ นี่อ่ะ อ่ะ ค่อยๆเคาะอ่าค่อยๆเคาะ
อันเนี้ย
อ่าเอาขึ้นมาเลย โอเค
อ้าว
โอ้โหสวยมาก นั่งดีๆนั่งดีๆเออ
ในลูกคน
อันไหนลูกคน
เหมือนยางมิชลินเลย
ไม่ยางมิชลิน
เป็นโรบอท
โอ้โหแค่โลเดียวนี่ทรายแค่โลเดียวเยอะมากเลยนะพ่อซื้อมาเผื่อนะสีอะไรมั่งนั่นน่ะสีอะไรน่ะแล้วสีน้ำตาลนั่นน่ะ นั่นน่ะสีน้ำตาลเห็นไหมหรือว่าเล่นทีละสี
เล่นทีละสี
อืมเล่นทีละสี
เพราะว่าเดี๋ยวมันปนกันแล้วมันไม่
เหรอโอเคโอเคงั้นบอกเพื่อนๆไปซื้อได้เนาะ ชอบกันไหม bye bye แล้ว bye bye แล้วเดี๋ยวปักตะกร้าไว้ให้นะมีชุดหนึ่งร้อยยี่สิบหกกับซื้อ ทรายอย่างเดียวสามสิบบาทเองโอเคไหม บ๊ายบาย
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย